และจิตนี้จะมาไปใน ธรรมชาติอะไรบ้าง มันจะไปตั้งอยู่ในรูปเราบ้าง ถ้ามันตั้งอยู่ในรูปเราก็อ่ากำลังฟังนี่เรียบร้อยปกติดี แต่พอมันไปปุ๊บ ไปคิดเรื่องอดีตนี่มันไปอยู่ในสัญญาละ อ่ามันไปปรุงอนาคตไปสังขารไปละนะ มันไปรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจมันไปเวทนาละ พุทธเจ้าบอก ใจเรามันจะวนอยู่สี่ธาตุเนี้ย ตึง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 เนี่ยวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่นั่นน่ะจริงไหม จริงพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้ด้วยตนเองใช่ไหม โยมนั่งเอาใจรู้ลมหายใจแค่นาทีเดียวโยมรู้เลยใจมันไปปุ๊บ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 นะ นั่งไป วันสองวันสามวันสี่วันเดือนสองเดือนโยมจะรู้ระบบของมันอ๋อใจมันไปอย่างนี้ คนคนนั้นจะสรุปได้ว่า ใจ วนอยู่ในสี่ธาตุนี้อืม ทีนี้เวลาโยมนอนหลับ ใจไปไหม ไปมันฝันไง มีใครไม่ฝันบ้าง กายก็นอนนิ่งๆแต่โอ้โหสนุกมากเลยเมื่อคืนเที่ยวโอ้โหไป ยันต่างประเทศประเทศนะอ่าใช่ไหม ใจมันไปอ่ะ แสดงว่าใจมันก็ไม่ได้นอนนะ มันไปเออมันไป แต่กายนอน เวลาโยมนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลใจไปไหม ไป แสดงว่าใจไม่ได้สนเลยนะว่ากายจะนอนกายจะป่วยใช่ไหม เหมือนฝนตกแดดออกใช่ไหม มันรอไหมโยมป่วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งฝนตก แดดอย่าเพิ่งออกคนนี้ป่วยอยู่ไม่สนใจใช่ไหม ถ้าตามธรรมชาติไม่สนใจเลยว่ากายจะเป็นยังไงใจจะทำหน้าที่ของมันเกิดดับเกิดดับไปตามภาษาของมันนี่คือ สัจจะความจริง นะ แล้วโยมนึกไล่ไปถึงป่วยละตาย ร่างกายตายผู้เจ้าเรียก กายสัพเพทา กายแตกทำลายกายแตกทำลายใจยังไปต่อไหม ไปไม่เหลือหรอก เพราะการปล่อยวางใจยังไม่ได้ปล่อยวางเลยอ่ะความเป็นเรายังต้องมีอยู่จริงไหม เพราะโยมยังไม่ได้มีนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากอุปทานในขันธ์ทั้งห้าใช่ไหมอ่ายังไม่รู้ตรงนี้เมื่อยังไม่รู้ความยึดมั่นในจิตยังมีอยู่ไหมมีเต็มร้อย ถ้าโยมเข้าใจอย่างนี้ชัดโยมรู้เลยว่าภพหน้าชาติหน้ามีจริงไหม มีจริงไม่ต้องมีญาณอย่างรู้ไม่ต้องได้จตุตฌานนะและน้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาทญาณจนรู้ว่าโอ้สวรรค์นรกเป็นยังไงชาตินี้ชาติหน้าเป็นยังไง นี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นใครรู้ตรงนี้จะเข้าใจเรื่องภพนี้ภพหน้าชาตินี้ชาติหน้าเลย โดยไม่ต้องมีญาณอย่างรู้ นะ อันนี้แหละที่จะบอกให้โยมว่าหลังจากกายโยมพังแล้วเนี่ย มันได้การเกิดต่อแน่นอน และจะเกิดเป็นอะไร ก็ขึ้นอยู่ว่าเราคิดอะไร เราได้อารมณ์อะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ อืม โยมนั่งอยู่เนี่ยโยมกำลังคิดอะไรอ่ะ คิดอะไรนั่นน่ะมันเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี อ่า ภพเกิดแล้วนะภพมีแล้ว ดังนั้นโยมจะเข้าใจคำว่าภพชัดเจนขึ้น เข้าใจคำว่าภพชัดเจนขึ้นว่าภพไม่ได้หมายถึงว่าเราอยู่ในนี้ภพมนุษย์แล้วร่างกายเราก็ตายไปแล้วก็ไปได้อัตภาพใหม่นั่นก็ถูกแต่ถูกไม่หมด ที่ถูกหมดคือ ใจเราเนี่ย ไปตั้งในอารมณ์ไหนนั่นคือภพ พอใจมาตั้งในกายนี่ก็ภพ ใจไปตั้งในอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ก็ภพเหมือนกัน นะ แล้วก็เลยโยงไปสู่ว่าโยมจะได้ เป็นบล็อกบล็อกนะหรือแมวเหมียว หรืองูตะขาบแมลงป่องนะอ่ามันก็อยู่ที่อารมณ์โยมกำลังคิดอะไรก่อนตายเข้าใจไหม ก่อนตายโยมคิดอะไรอัตภาพโยมจะได้ไปตามนั้น อ่าโยมก็เลยต้องคุมความคิดมากเลยถูกต้องไหมนี่แหละนี่แหละอืม นะ แล้วถ้าโยมคิดในสิบเรื่องนี้ นะอกุศลกรรมบทสิบ <laughs> พยากรณ์คติตัวเองได้เลย เรียบร้อยได้ไปอีกรอบหนึ่ง นะ และทุกคนก็เคยเกิดมาแล้ว นะ พุทธเจ้าบอกทุกคนเคยผ่านนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์เทวดาเคยผ่านกันมาหมด นะแต่ลืมไปหมดแล้ว นะ ตอนนี้จำได้แค่ฉันเป็นมนุษย์เนี่ยนะอืม ก็เลยต้องทำยังไงให้ได้โสดาบันให้ได้อืม